ตำแหน่งที่ไม่รู้ คงเป็นชู้ถ้าไม่เปิดเผย มันเหงาจังเลย กับคำว่าไร้ตัวตน อยากมีตำแหน่ง ชัดเจนเหมือนใครหลายคน บ่อยากเผา ใจตน มาโดนอ้ายทำลายใจ
โอ้ ว้าว เพลงนี้โอ้โหจะเศร้าไปไหน นี่เป็นอีกนี่เป็นอีก teaser หนึ่งนะครับที่ปล่อยในช่องของ เอ่อภัทริดา เชอรี่ภัทริดา Official นะครับซึ่งเป็นช่อง YouTube นะครับส่วนตัวของน้องเชอรี่นะครับกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดขอตำแหน่งที่ชัดเจน อันนี้เป็นเป็นเป็นตัวทีเซอร์ที่ teaser นะครับตัวที่สองนะครับก่อนที่ OFFICIAL เอ็ม วี จะปล่อยวันที่วันที่เก้านะครับอีกอีกสองวันอีกสองวันที่จะถึงนี้นะครับวันที่เก้า นะครับเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับฤกษ์งามยามดีนะครับก็จะปล่อยเพลงขอตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับทุกๆคนไปดูไปดูได้ที่ช่องของเชอรี่ภัทริดา Official นะครับตอนนี้แม้กระทั่งตัว teaser เองนะครับแล้วก็ OFFICIAL เอ็ม วี ก็จะปล่อยที่ช่องนี้ ไม่รู้จะเศร้าไปไหน แม่คุณ <laughs> คือน้องน้องเชอรี่นี่ คือเพลงนี้ผมว่าเป็นต้นฉบับของเพลงเศร้าจริงๆนะครับเศร้ามาก คือเสียงก็เศร้าหน้าตาคนร้องก็เศร้า เป็นเป็นเป็น character ที่ลงตัวนะครับแล้วก็นี่เป็นวิดีโอที่สองนะครับที่ผมได้พูดถึงน้องเชอรี่นะครับ กับเพลงขอตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับ ว้าวนะครับน่าสนใจครับน่าสนใจแล้วก็น่าฟัง นะครับเสียงนี่เสียงก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีเสน่ห์ในแบบฉบับของเชอรี่เองนะครับ บวกกับด้วยลักษณะของเอกลักษณ์ของตัวเองที่เป็นคนเศร้าด้วยนะฮะคนคือคือลักษณะเหมือนคนเศร้านะแต่ก็คงไม่ได้เศร้าแบบนั้นเหมือนคนเศร้านะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารเพลงเนี้ย การสื่อสารออกมาในสำหรับเพลงขอตำแหน่งที่ชัดเจนนี่ผมว่าลงตัวนะ ทั้งเสียงของน้องเชอรี่เองนะครับหลังทั้ง ถ้าได้ดู teaser นะครับพี่ๆไปดู teaser ตัวแรกนะครับแล้วก็ teaser ตัวนี้ก็คือ teaser ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองปล่อย teaser ตัวที่สองนี่ปล่อยวันที่วันนี้แหละวันที่เจ็ดวันที่ผมนำเพลงนี้มาพูดถึงนะครับ รู้สึกว่าจะปล่อยเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ คือมันมันมันทำให้เรามองเห็นนี่ยังไม่ได้ฟังเนื้อยังไม่ได้ฟัง เพลงเต็มนะครับแบบแบบ Official เอ็ม วี ตัวนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอ นะครับรอเข้าไปฟังในช่องของเชอรี่ภัทริดา Official นะครับเพลงนี้จะถูกปล่อยในช่องของของตัวของน้องเองนะครับก็ติดตามให้กำลังใจเธอได้นะครับ ติดตามให้กำลังใจน้องเชอรี่ได้นะฮะเพลงนี้ผมว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ คล้ายกับว่า มันจะบ่งบอกถึง ถึงตัวตนของน้องเชอรี่นะครับถึง ถึงเขาเรียกว่าเสน่ห์ของเธอแล้วก็ ผลงานตัวเนี้ยมันผมว่ามันจะเป็นที่ถูกพูดถึงนะ แน่ๆแน่นอนในความรู้สึกผมนะ คือผมเองโดยส่วนตัวเนี่ยชอบชอบแน่นอนครับเพลงที่เป็นเพลงตลาดแนวแนวเพลงเนี้ยเป็นเพลงเศร้าๆตัวของดนตรีนะครับมีลายของกีตาร์ ลายของ คือมันเป็นลายที่ฟังแล้วมันเศร้าอ่ะมันมันมันฟังได้ สำหรับคนเศร้าเนี่ยจะตรงผมคิดว่าน่าจะเป็นตลาดของคนเศร้าเลยสำหรับคนที่ มีความรักแล้วก็สถานะไม่ชัดเจนนะครับเหมือนกับชื่อเพลงเลยขอตำแหน่งที่ชัดเจนใช่ไหมครับ เพลงนี้เนี่ย อาจารย์พูนมนชัยเป็นคนแต่งคำร้องแล้วก็ทำนองแล้วก็เรียบเรียงโดยอาจารย์เงาะแหลมฉลาดแล้วก็ครูไก่ประพจน์นะครับบันทึกเสียงที่มราชภัฏมหาสารคามนะครับ อำนวยการผลิตโดยทีมงานพลังรัก เรคคอร์ดนะครับที่ทำให้กับ ลูกสาวขออนุญาตใช้คำว่าลูกสาวแล้วกันนะครับที่สนับสนุนผลงานสนับสนุนตัวของน้องเชอรี่ภัทริดานามวงศานะครับ เพลงนี้จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ประสบจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับแล้วก็ จะเป็นที่ถูกพูดถึงนะครับจะเป็นที่ถูกพูดถึงและผมคิดว่าเพลงนี้มีโอกาสนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะประสบสำเร็จความสำเร็จในเรื่องของยอดวิว นะครับยอดวิวยอดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้น้องเชอรี่ได้นะครับแค่ฟัง teaser ก็เศร้าอ่ะนะครับแค่ฟัง teaser ก็เศร้า เรามารอฟังตัว OFFICIAL เอ็ม วี ตัวเต็มพร้อมๆกันนะครับวันที่เก้านี้เก้าโมงเก้า เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับเก้าโมงเช้าเก้านาทีในช่องของเชอรี่ภัทริดา Official นะครับผม โอ้ว้าวนะว้าว ฟังก็ว้าวเลยอ่ะมันมันมันเศร้าอ่ะ มันเศร้าเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าแต่ว่าเพลงเนี่ยมันมันเป็นเพลงที่ไม่เศร้าก็ฟังได้นะครับบางครั้งเนี่ย บางครั้งการฟังเพลงสำหรับผมเนี่ยบางทีเราไม่ได้เศร้าใช่ไหมแต่เราก็จินตนาการได้ มันจินตนาการได้เรื่องพวกนี้อะดรีนาลีนในเรื่องของความเศร้าเนี่ยมันมีกันทุกคนใช่ไหมครับ แต่มันจะไปตรงจุดตรงตลาดสำหรับ หลายๆคนที่กำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่ในศาลาคนเศร้านะครับ ศาลาคนเศร้าสำหรับเพลงนี้นะครับขอตำแหน่งที่ชัดเจน ศิลปินก็คือเชอรี่ภัทริดานามวงศานะครับส่วนรายละเอียด story นี่คงไม่ต้องพูดกันแล้วเพราะว่าเราพูดถึงน้องมาหลายครั้งแล้วตอนนี้เราจะมาเจาะกันที่เพลงเลยนะครับมาเจาะกันที่เพลงแต่ว่าก็คงจะยัง คือตอนนี้เราฟังแค่ teaser นะครับผมคิดว่า teaser พอ teaser ออกปุ๊บเนี่ยตัวเต็มเนี่ย หลายๆคนหลายๆท่านก็ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านเนี่ยก็สามารถที่จะจินตนาการได้นะผมว่า <laughs> สำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับเพลงนี้จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ตรงกับใจของของใคร ของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเศร้า หรือว่าจะคือพูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะสุข ไม่ว่าจะไม่ว่าจะสุขไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะเศร้าเพลงนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะเอาไปเปิดคลอ คลอแล้วก็จินตนาการแล้วก็เคล้าอารมณ์ในการฟังเพลงนะครับฝากเพลงของน้องสาวนะครับอีกคนหนึ่งนะครับก็คือน้องเชอรี่ภัทริดานามวงศานะครับ โอ้เศร้านะแล้วก็เออผมผมไม่ได้พูดอีกตัวหนึ่งผมลืมไปสำหรับมิวสิกวิดีโอนี้เราได้เห็นตัวของ ตัวของเขาเรียกว่าพระเอกนางเอกใช่ไหม พระเอกนี่คือพระเอกเล็กธนกิจนะครับพระเอกเล็กเนี่ยเป็นพระเอก พระเอกก็คือเป็นศิลปินประจำวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับปัจจุบันเนี่ยพระเอกเล็กก็อยู่ที่เพชรลำเพลินแล้วก็นางเอกหนูบนนะครับนางเอกนางเอกหนูบนที่เป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งที่ โอ้โหต้องบอกว่า ครบเครื่องนะครับครบเครื่องมากๆก็คือได้ได้รับเกียรติจากศิลปินรุ่นพี่นะครับสองคนสองท่านนี้มาร่วมแสดงใน เอ็ม วี นะครับขอตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับผมเชื่อว่าเพลงนี้มันจะสื่อและมันจะ มันเศร้าแต่มันแต่มันเศร้าแบบเศร้าแบบเศร้าแบบไพเราะเศร้าแบบเพราะด้วยน้ำเสียงแล้วก็เอกลักษณ์การถ่ายทอดของเชอรี่เองนะครับฝากไว้พี่ทุกๆคนเดี๋ยวเดี๋ยวรอตัว OFFICIAL เอ็ม วี ปล่อยวันที่เก้าเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยผมจะมาพูดถึงตัวเพลงเต็มเนื้อเพลงเต็มอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่รู้นะผมจะตั้งชื่อผมจะตั้งฉายาให้อาจารย์พลแล้วว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงเศร้าแล้วกันเพราะว่าเพลงนี้แต่งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองโดยอาจารย์พลมนชัยอีกแล้วครับท่านนะครับผมให้ฉายาอาจารย์พลเลยเป็นว่าเจ้าพ่อเพลงเศร้าแล้วก็ถ่ายทอดโดยเชอรี่ภัทริดานามวงศาติดตามให้กำลังใจเธอนะครับวันที่เก้านี้เก้าโมงเก้านาฬิกาเอ้ยเก้าโมงเก้านาทีโทษทีครับเก้าโมงเก้านาทีนะครับ OFFICIAL เอ็ม วี เพลงนี้จะปล่อยในช่องของเชอรี่ภัทริดา นะครับ OFFICIAL นะครับ นะฮะก็ติดตามให้กำลังใจน้องได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันที่ปล่อย OFFICIAL เอ็ม วี นะครับคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจศิลปินให้กำลังใจเยาวชนนะครับให้กำลังใจคนรุ่นใหม่นะครับที่อยากจะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในด้านเสียงร้องเสียงรำนะครับเชอรี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งในนั้นที่มีความฝันที่อยากจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองแล้วก็อยากจะมีผลงานเป็นของตัวเองผมคิดว่าถ้าหลายๆคนหลายๆท่านได้ติดตาม story ของเชอรี่มานะครับเชอรี่เชอรี่สู้แล้วก็ ผมว่าสู้ด้วย อาจจะมีข้อจำกัดหรือไม่จำกัดผมไม่รู้แต่เท่าที่ติดตาม story เชอรี่มา กว่าที่เชอรี่จะมีเพลงนี้นะครับกว่าที่จะมีซิงเกิลนี้เป็นของตัวเองมันมีความไม่แน่นอนเยอะมากนะครับตลอดเส้นทางการสนับสนุนของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จบทุกอย่างก็ลงเอยนะครับออกมาเป็น เอ็ม วี ออกมาเป็นซิงเกิลนะครับออกมาเป็นเพลงของเชอรี่ภัทริดานามวงศานะครับ ตอบแทนเอาขออนุญาตใช้คำว่าให้กำลังใจนะครับแล้วก็ให้รางวัลเธอโดยการเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูเพลงเข้าไปกดไลค์กดแชร์ช่องของ ช่องของน้องนะครับแล้วก็ใครอยากให้กำลังใจน้องในช่องทางอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาลัยหรือทุนในการสนับสนุนหรือให้มาลัยน้ำใจในวันที่ปล่อยเพลงนี้นะครับสำหรับ OFFICIAL เอ็ม วี เนี่ยก็ติดต่อไปที่ต้นสังกัดของเธอหรือติดต่อไปที่พี่ๆทีมพลังรักเรคคอร์ดนะครับให้กำลังใจน้องร่วมกันสนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่นะครับทุกๆคนที่มีความฝันนะครับให้น้องได้ ลิ้มรสความสำเร็จนะครับ ลิ้มรสความสำเร็จที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าผลงานของตัวเองนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนจาก เอฟ ซี แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน ฝากน้องเชอรี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาเจอกับมาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปล่อย OFFICIAL เอ็ม วี ของน้องเชอรี่แล้วในวันที่ เก้า นะครับ แต่ก็คงจะจะก็คงจะไม่พูดถึงนาที เพราะว่าเดี๋ยวปล่อยเราไปคือเราไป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 ดูอ่ะให้ยอดวิวนะครับไปสนับสนุนยอดวิวไปยอดแชร์ยอดคอมเมนต์ก็ว่ากันไป หลังจากนั้นเมื่อเวลาที่เหมาะสมผมจะกลับมา reaction แล้วกลับมาพูดถึงเพลงตัวเต็มอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ตำแหน่งที่ไม่รู้ก็คงเป็นชู้ถ้าไม่เปิดเผย มันเหงาจังเลย กับคำว่าไร้ตัวตน อยากมีตำแหน่ง ชัดเจนเหมือนใครหลายคน บ่อยากเผา ใจตน มาโดนอายทำลายใจ